สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับ DCS World อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมจะลองฝึกบิน F สิบหก C Viper เหมือนเดิม แต่จะเป็นการฝึกลงจอดแบบ Overhead Brake Pattern โดยวิธีนี้ถือว่าเป็นการลงจอดที่ดีที่สุดและประหยัดเวลาที่สุดสำหรับเครื่องบินรบในหลาย ๆ รุ่นในทัศนวิสัยที่ปลอดโปร่ง สามารถทำการบินแบบ วี เอฟ อาร์ Visual Flight Rule ได้นั่นเอง ก่อนอื่นขอใช้เวลาตรงนี้อธิบายกันก่อนว่า Overhead Brake Landing คืออะไร เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้ามาในเกมแล้วอาจจะต้องใช้สมาธิเยอะหน่อย แล้วอาจจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ Overhead Brake Landing คือการลงจอดปกติของเครื่อง เอฟ สิบหก โดยขั้นแรกจะทำการลดความเร็วลงเหลือประมาณ สามร้อย นอต และความสูงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ฟุตเหนือรันเวย์ พอบินมาอยู่เหนือรันเวย์แล้ว จะทำการเลี้ยว Overhead Brake หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากลับมาขนานกับรันเวย์ พอความเร็วลงมาเหลือต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ นอตแล้ว ก็ทำการกางล้อและเปิด speed brake แล้วพอบินมาได้จนรันเวย์อยู่เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาข้างหลังเราแล้ว ก็จะทำการเลี้ยวกลับมาพร้อมลดระดับลงเตรียมลงจอด พยายามอย่าให้จมูกเครื่องสูงเกิน สิบสาม องศา เพื่อไม่ให้ท้ายเครื่องฟาดพื้น หลังจากถึงพื้นแล้ว ให้ยกหัวเครื่องค้างไว้เพื่อเป็น aero brake จนหัวเครื่องหมดแรงยกไปเอง แล้วทำการเปิด speed brake จนสุดเพื่อลดความเร็ว วันนี้ก็จะพยายามทำตามนี้แหละครับ งั้นไปลองดูกันเลย เอาละครับ เข้าเกมมาขอปรับอะไรนิดหน่อย ขอเปิดระบบไฟทั้งหลายให้เห็นชัดๆก่อน เพราะว่าตัวเกมไม่ได้เปิดมาให้แล้ว ต้องปิด Master Arm ออกด้วย เพราะเราจะลงจอดแล้ว เปิดไฟภายนอกเพื่อให้เห็นว่าเราจะลงจอด แล้วเราก็ติดต่อวิทยุโดยกดปุ่ม backslash เราก็เลือก เอ ที ซี เราก็เลือกสนามบิน เราก็เลือก inbound
Batumi, Ford one one, inbound.
ถ้าไม่ติดต่อนี่สนามบินจะไม่เปิดไฟรันเวย์ให้เราด้วยนะครับ เคยมีเหตุการณ์แบบผมลืมติดต่อวิทยุแจ้งจะลงจอด แล้วพอมาถึงปิดไฟมืดหมด หาสนามบินไม่เจอเลย เสร็จแล้วค่อยๆลดระดับ ลดความเร็ว ให้เหลือ สามร้อย นอต ความสูงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ฟุต โดยดูจากหน้าจอข้างหน้านะ ความเร็วคือเลขในกรอบทางซ้าย ความสูงคือเลขในกรอบทางขวา ส่วนถัดลงมาข้างล่างที่อยู่ในกรอบแล้วมีตัว อาร์ คือความสูงเรดาร์ที่วัดระยะเราจากพื้นที่อยู่ปัจจุบัน จะลงจอดก็ดูตัวนี้เป็นหลักก็ได้ครับ แต่สนามบินเราอยู่ใกล้ทะเล ความสูงก็เลยต่างกันไม่มากเท่าไหร่ส่วนตรงกลางจะเห็นเหมือนเป้าเล็งที่เป็นเครื่องหมายบวก อันนั้นคือมุมของเครื่องเราจริงๆว่าชี้ไปทางไหน ส่วนถัดลงมาจะเห็นเป็นวงกลมแล้วมีปีก อันนี้คือที่เครื่องเรามุ่งหน้าไปจริงๆ พยายามเทียบกับเส้นนอนยาวๆ นั่นก็คือเส้นขอบฟ้า
Ford one one, cleared for visual, contact tower.
เห็นแล้วครับ เขาบอกให้เราติดต่อ Tower แล้ว เราก็เปิดเมนูขึ้นมา เลือก Request Landing
Batumi, Ford one one, request landing. Ford one one, Batumi, clear to land, runway one three, wind one three zero at six meters per second.
เขาก็จะตอบกลับมาให้เราลงจอดที่รันเวย์ไหน ความเร็วลมเป็นอย่างไรบ้างมาให้เรา พอเรามาอยู่เหนือรันเวย์แล้วก็ทำการเบรก โดยทำการเลี้ยวยูเทิร์นกลับมา
Ford one one, go around, runway occupied.
อ่า ความสูงตกไปหน่อย เดี๋ยวต้องแก้คืน เอาละครับ พอวนกลับมาก็หันไปมองรันเวย์หน่อย โอ้ ห่างไปหน่อย จริงๆต้องกะให้ปีกอยู่ใต้รันเวย์นิดหน่อย ทีนี้ก็ กางล้อ เปิด speed brake หันกลับไปดู ให้ปลายรันเวย์อยู่ประมาณปลายปีกของเรานะครับ แล้วค่อยเลี้ยว เดี๋ยวผมขอต่อไปอีกสักหน่อยแล้วกัน เผื่อไปแก้ด้วย ทีนี้ก็ค่อยๆเลี้ยวกลับมานะครับ แล้วก็ค่อยๆลดความสูงลงมาด้วย สนามบินอยู่ไหนละ มองยากจัง หันจอลำบากนิดหน่อยฮะ อ้าว เลยแล้ว ต้องดึงกลับนิดหน่อย ต้องฝึกเยอะเลย เอ้า แก้มาเลยอีก ต่ำไปเยอะเลยฮะ แก้ไปแก้มา
Four one one, Batumi, check landing gear. Wind one three zero at six meters per second. Runway one three.
ก็ค่อยๆลดความเร็ว พยายามเล็งให้จุดเราอยู่บนแถบสีขาวบนรันเวย์นะครับ ถึงรันเวย์แล้วก็ผ่อนคันเร่งจนสุด ค่อยๆให้เครื่องลงไปเอง แตะพื้นแล้วก็เชิดหน้าขึ้นเพื่อ aero brake อย่าให้เกิน สิบสาม องศานะครับ เราจะให้ตัวเครื่องต้านลมเพื่อลดความเร็ว จากนั้นพอหัวเครื่องหมดแรงยกก็จะตกลงมาเอง ก็เปิด speed brake ให้สุด ค่อยๆแตะ wheel brake เพื่อลดความเร็ว
Four one one, taxi to parking area.
เอาละครับ ลงจอดเรียบร้อยแล้ว ก็เลี้ยวออกจากรันเวย์มา ทีนี้ก็เอาไปจอดกันนะครับ ระหว่างแท็กซี่อยู่ เราก็มาปิด heat probe ก่อน เพื่อไม่ให้มัน overheat แล้วก็ปิดที่นั่งดีดตัว แล้วก็ปิด speed brake แล้วก็ค่อยไปเข้าที่จอด เสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่ปิดพวกระบบทั้งหลาย ปิดระบบนำทาง จี พี เอส อะไรทั้งหลาย ปิดระบบไฟ ปิด chaff flare ปิดระบบเรดาร์ แล้วปิดไฟหน้าปัด ปิดแผงวงจรทั้งหลาย แล้วก็ทำการดับเครื่อง โดยกดปุ่มชิปขวาพร้อมกับปุ่ม N ปุ่ม N E N D นะครับ ไม่ใช่ปุ่มตัว N แล้วก็ค่อยๆรอให้รอบเครื่องลงต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน จากนั้นก็ปิด Main Power แล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการปิดเครื่อง เอฟ สิบหก ทีนี้เราก็เปิดฝาครอบก็ปลดล็อกก่อน เราก็กด Control ซ้ายพร้อมกับปุ่ม C ค้างไว้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการนำ เอฟ สิบหก ลงจอดพร้อมกับดับเครื่อง ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันมา อาจจะมีผิดพลาดไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วย คงต้องไปฝึกเพิ่มอีก แต่ยังไงก็สามารถกดไลค์หรือคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ